มดจิ๋วตัวน้อยเดินย่องย่องย่องแบกหนังสือพองไปโรงเรียนไว ยิ้มแย้มแจ่มใสขยันเรียนไปร้องเพลงสนุกใจทุกวันมดจิ๋วจอมขยันขยันขยันเรียนหนังสือทุกวันสนุกสุขใจมดจิ๋วจอมขยันเพื่อนเพื่อนร้องด้วยกัน คือเข้าไปเก่งขึ้นทุกวันเย่ มดจิ๋วตัวน้อยเดินย่องย่องย่องแบกหนังสือพองไปโรงเรียนไว ยิ้มแย้มแจ่มใสขยันเรียนไปร้องเพลงสนุกใจทุกวันมดจิ๋วจอมขยันขยันขยันเรียนหนังสือทุกวันสนุกสุขใจมดจิ๋วจอมขยันเพื่อนเพื่อนร้องด้วยกัน คือเข้าไปเก่งขึ้นทุกวันเย่ มดจิ๋วตัวน้อยเดินย่องย่องย่องแบกหนังสือพองไปโรงเรียนไว ยิ้มแย้มแจ่มใสขยันเรียนไปร้องเพลงสนุกใจทุกวันมดจิ๋วจอมขยันขยันขยันเรียนหนังสือทุกวันสนุกสุขใจมดจิ๋วจอมขยันเพื่อนเพื่อนร้องด้วยกัน คือเข้าไปเก่งขึ้นทุกวันเย่ มดจิ๋วจอมขยันขยันขยันเรียนหนังสือทุกวันสนุกสุขใจมดจิ๋วจอมขยันเพื่อนเพื่อนร้องด้วยกัน ตั้งไปเก่งขึ้นทุกวันเย่